ฆราวาสต้องฝึกหนักเหมือนที่หลวงตาเล่าไหมคะ เช่น ต้องไปอยู่ป่า อดข้าวอดนอนถึงจะบรรลุธรรม
ไม่ มันก็ไปแล้วแต่นะ แล้วแต่บุญวาสนาบารมี บางท่านบางองค์ก็ไม่ได้ยุ่งยากขนาดนั้น แต่ด้วยวิสัยของกรรมที่จะเป็นครูบาอาจารย์มั้ง จะเป็นเนแปบเป็นเนติเนาะ ก็เลยได้รับกรรมหนักกว่าคนอื่นเขาเพราะสร้างบุญบารมีมาอย่างนี้ จริงไหมล่ะ คนที่จะเป็นครูบาอาจารย์ต้องเกิดนานแล้วก็ บำเพ็ญมายาวนานกว่าปกติ นะ ก็เลยต้องสร้างกรรมเยอะกว่า ผลของกรรมที่สร้างมามีทั้งดีหรือไม่ดี นะ มันก็จะส่งผลทำให้การจะเข้าไปสู่ถึงทุกข์มันต้องเข้าไปถึงรายละเอียดทุกอนูของการฝึกการหัด จริงไหม เหมือนบางทีเนี่ย หลวงตาอาจจะเป็นหลายโรคด้วยซ้ำไปเห็นไหมมีทั้งทุกข์ทรมานมีทุกสิ่งทุกอย่างต้องเผชิญกับหลายๆเรื่อง ฮะจริงไหม แต่ว่าบางคนก็ไม่ถึงขนาดนั้น ฮะจริงไหม บางคนก็ง่ายง่ายเห็นไหมมาอยู่ที่นี่ก็เยอะแยะเนาะ แต่สำหรับว่าผู้ที่จะเป็นผู้นำเขา ฮะ มันก็จะรับศึกหนักเป็นธรรมดาต้องเรียนรู้หลายศาสตร์หลายศิลป์หลาย ทุกหลายแบบหลายโลกหลายมุมนะ
ที่หลวงตาบอกว่ามันมีวิธีการปฏิบัติที่มีทั้งง่ายแล้วก็ยากค่ะวันนี้แสดงว่ามันเลือกได้เราเลือกวิธีการที่มันง่ายได้ไหมคะหลวงตา
มันต้องรู้จาก อนุสัยนิสัยของตัวเองว่าตัวเองเป็นยังไงก็ปฏิบัติไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยบางคนก็เห็นไหมตรัสรู้ไม่เหมือนกันเลยเห็นไหม ฮะบางคนฟังธรรมก็บรรลุแล้วสมัยพุทธกาลอ่ะ ฮะ บางคนก็ไปตกโน่นตกนี่เห็นไหมเหมือนกันที่ไหนล่ะ แม้แต่การบรรลุธรรม พระอานนท์เนี่ย ก็แค่จะนอนไม่ใช่ล่ะ หัวยังไม่ถึงหมอนจริงไหม อย่างองคุลิมาลเนี่ยถือดาบไล่ฟันคนแท้ๆดาบยังเปื้อนเลือดอยู่ยังเป็นพระอรหันต์ได้เลย จริงไหมล่ะ มันขึ้นอยู่กับบุคคลนั้นบุญวาสนาบุคคลนั้นนิสัยจริตนิสัยนั้น นะมันถึงไม่ได้ใจตัวต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างเงี้ยจริงไหม ถ้าบุคคลใดว่าต้องทำอย่างนี้เท่านั้นอย่างเงี้ยต้องทำเหมือนตัวเองอย่างเงี้ยมันก็เป็นสัสสตทิฏฐิเป็นมิจฉาทิฏฐิ จริงไหม เพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักนิสัยตัวเองแก้ไขตัวเอง